ล้านเป็ดเนาะมันพอฟังนะ
ชั้นเดียว
มันได้ที่ด้วย
แต่ที่ไปครับ
โอ้โอ้ได้ค่ะได้รถรถหนูจอดอยู่แถวนั้น
โอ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 ร้อยสีพันรายผ้าไหมสุรินทร์ต้องมาเดินตลาดนัดทุกวันเสาร์นะคะ เห็นไหมคะร้อยสีพันลาย
ยังไปปีปีปี ผมรู้พี่แดงกำลังคิดทะเบียนรถคนอื่นเฉย พอปีสี่ศูนย์ยังลวด
เดี๋ยวนี้บ้านบ้านล้านกว่าชั้นเดียวเองมั้งเนาะใช่ไหมคะ
ลวดเอ็นเนลูกตีสเร ใช่ชั้นเดียวชั้นเดียวเนื้อที่กี่ตารางวาหรอก
เนาะอืม ชั้นเดียว อ้าวมาแล้วสาวลำดวน ไหนเสื้อสาวลำดวนสวยแท้
ง่วงนอน
สวัสดีแฟนคลับก่อนสิไหนดูเสื้อแฟนคลับก่อน
สวัสดีจ้า
เสื้ออะไรปักแซวบอก
เซลล์ซื้อเซลล์
เอ๊ะไม่รู้มันมันรู้สึกมันตุงตุงตุงเอวนะ อืมเป็นยังไงคะน้องแหวว มีอะไรนำเสนอไหม
เงียบ
ขยันไหมตกลงมือถือใช้ได้หรือยัง
ใช้ได้แล้ว
ไปแจ้งเขาหรือยังเขาทำยังไงมีปัญหาอะไรคะ มันไปค้างอะไรที่ทำไม่ได้ ถ่ายได้แล้วเนาะ อันนี้ไหมบ้านเพิ่งยืนบ่เนี่ย
อืม
อืม
มีบ้าง
มีอะไรอะไรใหม่ๆมันนำเสนอไหมแม่ค้า
มีอะไรเลยมีแต่
แม่ค้าเหมือนเหมือนเดิมเดิมบอก อันนี้ร้อยดาวแต่ว่าทอหกตะกอเนาะ
อันนี้ร้อยดาว
เป็นไงคะคุณพี่คนสวยวันนี้แต่งตัวเหมือนจะไปงาน อันนี้สวย
อยากจะใส่เสื้อที่มัน
อันนี้ดูร้อยดาวร้อยดาวร้อยดาว ร้านน้องแหววนะ ร้อยดาว อืมร้อยดาว อืมอุ้ยอันนี้อันนี้เอาไอ เอาสมอมาต่อไอตีนสิ้นใช่ไหม
จ้ะ
อ๋อเอาเอาตีนก็หัวด้วยอ๋อ
ตีนแล้วก็
สำหรับบางคนที่ชอบแบบนี้ใช่ไหม
มีแบบมีหลายแนว
อันนี้ลายอะไรนี่ผ้าไหมบ้านเราเหรอ
จ้ะ
ลายอะไรเหรอ
บ้านเรา นั่นจับตัว
ฮะ
บ้านจับตัว
ลายลายจ้าปะทัวร์เหรอ
ผ้าโบราณ
อ๋อ เออผ้าโบราณสวยดีเนาะ อ๋ออันนี้เย็บต่อกันเลย
เรียบเลยจ้ะ
สำหรับคนสูงใช่ไหมเนี่ยโอ้ยมีเจือยสวยด้วยน่ะ
เชิง
นะเจือยนี่เจือยนี่เจือยสวย อันนี้กี่ตะกอ
อันนั้นสองตะกอค่ะ
อ๋อสองตะกอแต่หนานะ แต่หนา นี้มี สวัสดีค่ะ เป็นยังไงคะ ขายดีไหม
จะ
วันนี้มาคนเดียวบอก
มาทั้งสามคนนะคะแต่เอิญน้องทีมก็ไปหา สวยไหมคะ
เออผืนนี้สีธรรมชาติ น้ำไหลสีธรรมชาติ
ธรรมชาติน้ำไหลจ้า สวย
น้ำไหลสีธรรมชาติ
สามตะกอเหยียบห่อด้วยจ้ะ
ไหนดู
สวย
สวยหนัก
อ๋อ น้ำไหล สีธรรมชาติ
สีธรรมชาติ
แน่นแน่นหนามาก
ย้อมจากอะไร เข ได้อะไรสีเขียวเนี่ย
ชอบ
ทำไมถึงได้สีเขียวคะ
อ่ะอ่ะเอากลางก่อนนะ
ทำไมถึงได้สีเขียวอันเนี้ย ย้อมจากอะไร
ไม่ดู
อันนี้เขียวนี่จากสะเดาอ่าสะเดาหรือไม่ก็ขี้เหล็ก
ใบขี้เหล็ก
จ้ะ
อันนี้แก่นเค้กประหูดอะไรพวกนี้ใช่ไหม
จ้ะ เป็นเค
แล้วตอนนี้ทำไมได้สีเทา
มันจะออกกะปินะ
ไอ้กะปิมันคลั่งนะมันคลั่ง
เออ คลั่งแล้ว
อ่า
แล้วย้อมให้มันได้แบบนี้บอก
สวยอ่ะ
โอ้อ๋อไม่เหมือนกันบอก
ไม่เหมือนอันนี้ไม่เหมือน
อ้าวจริงบอก
อันนี้คนละอย่างอันนี้ก็สีเหลืองๆนี่ก็ขมิ้น
อะไร
อ๋อ
สวยนะ เฮ้ยสวยอ่ะสี
สวย เนี่ยเขาทำไมเนี่ยต้องช่อง
สวย
น้ำไหลสวย
เอามาวางตรงนี้หน่อยค่ะ
โอ้ย
วางตรงนี้ น้ำไหลสีธรรมชาติเด้อค่ะเด้อ
ธรรมชาติจ้ะ
เด้อ เด้อ
สามตะกอเหยียบเหาะด้วย
อ่า
แล้วผืนยาว
มีใจ
สามตะกอ
เนี่
สุย
เย็บห่อ
ยยาวกว่าสองเมตรนะเนี่ยตัวเนี้ยยาวมา
ตัวนี้
เกินสองเมตร
ขนาดเนี้ยเนี่ย เนี่ย
เส้นพุ่งไหมบ้านมั้งนี่เนาะ
สวย
สวย
ใช่ไหมนี่
ในบ้านจ้ะ
ไหมบ้านเส้นพุ่ง
เป็นพุ่งอย่างเดียว
ส่วนใหญ่จะเป็นไหมบ้านเส้นพุ่งถึงจะทอได้สวย
บ้านเป็นพุ่งจ้ะ
เพราะถ้าเป็นไหมบ้านพุ่งยืนแล้วมันจะทำให้
สีสวยอ่ะ พอมันออกเหลืองแล้วมันสวยอ่ะ
อ่า มันสวยเอาลองนุ่งใส่กับเอวดูว่ามันจะมีมิติอ่ะ ต้องออกมาตรงนี้นี่
ไปทางโน้นนี่สว่าง
ต้องออกมาเจอแดดนี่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 ต้องออกมาเจอแดด นี่นี่ทางนี้นี่นี่นี่
ใส่รองเท้าก่อนค่ะ
อืมมันต้องเจอแดด ยกขึ้นหน่อยค่ะ อ่า ต้องเจอแดด ยืดค้างมาหาหนูทางนี้เนี่ย ค้างเลยอยู่เนาะ มันต้องเจอแดดเนาะ เอ้ย คนตัวน้อย
ตัวเล็ก
อ่า นี่นะคะ ร้อยสีพันลายผ้าไหมสุรินทร์ อู้ ขอดูช้างนั่นหน่อยวะ อยากรู้จัก
ช้างเอราวัณ
โอ้สุดยอดเลย
ช้างใหญ่มากเอราวัณ ช้างเอราวัณ
อะไรจะอลังการแท้ ตรุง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 มาดูงานอลังการก่อนนะคะ มาชมเพลินๆอุ้ย น่ารักจนอ่ะกระเป๋านี่น่ะ
จ้า
โอ้อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่แพงนะคะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่ะ
จากทางนี้
สวยแท้ อืม
สองเมตรครึ่งเอ้ยสองเมตรหกสิบ
มันเป็นงานที่อลังการแบบ
เราก็ทำยากนะเนี่ยมัดแบบ
สุดๆคือไม่รู้จะพูดว่าอะไร
ช้างอยู่ข้างล่าง
หน้านางสามชั้นด้วย
โอ้โห
ช้างอยู่ข้างล่างแล้วคนนั่งอยู่บนนี้
โอ้โ
พระอินทร์
หลัง
ห
ทรงช้างเอราวัณ
ช้างอ่ะ
สุดยอดนี่คือ
เห็นไหมเขาสลับสีตรงนี้เขียวฟ้าอันเนี้ยเนี่ยเขาทำสามชั้นเลย
สามชั้นน่ะ ทอลูกแก้ว โอ้โห
หน้านางสามชั้น
โอ้พี่ลองกลับมาด้านนี้สิ
อากาศอีกด้านไหน
พลิกมาโอ้โห สุดยอดจริงๆ โอ้ เกินสองเมตรแน่นอน
สองเมตรครึ่ง
เกินแน่นอนสองเมตรครึ่งนะ
สองเมตรครึ่ง บางคนบอกว่าไม่กล้านุ่ง
ย่าสองเมตรขนาดตรงตรงเนี้ย
ไม่กล้านุ่งก็หนึ่งไปใส่กรอบสองไปเป็นผ้าคลุมไหล่
จ้ะ
เนาะ สาม
จ้ะ
แล้วแต่ค่ะ
แล้วแต่
เพราะว่ามันเป็นงานคุณภาพเนาะ
อะไรกัน ใช่
ลายมงคลเนาะ แล้วโอ้อลังการจริงๆวางตรงนี้เลยค่ะพี่
งานมาก นะ
ให้คุณผู้ชมดูว่าไอ้เขาเขาทอเด้อค่ะเด้อ นี่เขาทอเด้อ
ใหญ่มาก
ดูนะเขาทอนะ เขาไม่ได้ปักนะ
ผืนใหญ่ผืนใหญ่ไม่ได้ปัก
เขาทอนะนี่คุณผู้ชมดูว่า
พอเอา แต่มันมันเด่นตรงที่เหลืองทองเนาะสีฟ้า
มาชมในนี้เพลินๆกดถูกใจว่านี่คือผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ ไกด์แพทเน้นพาชมเพื่อให้คุณผู้ชมมาเที่ยวตลาดนัดค่ะ แล้วก็มาชมเพลินๆได้ทึ่งของการทอ ผ้าไหมนะคะ สุดยอด โอ้โห สนใจทักมาได้มีผืนเดียวด้วยนะ นะ มีผืนเดียว อืม นี่ค่ะ อลังการสุดๆ โอ้โห นี่นะคะ สุดยอดเลยนะคะ สุดยอดจริงๆนะ เดี๋ยวเราเห็นกระเป๋าเขา นี่เราอยากได้กระเป๋าใบนี้ นะคะ เดี๋ยวชมในคลิปต่อไป เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวถ้าสนใจก็ทักไกด์แพทมานะจ๊ะ เดี๋ยวต้องแวบไปทางนี้ก่อน ว่ายังมีร้านอยู่ข้างๆ เดี๋ยวชมต่อคลิปต่อไปนะคะ ให้ชมกันเยอะๆ ตลอดนี้คุณยายสมบัตินะคะ คุณยายสมบัติ นี่เป็นบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ แบบนี้ ก็มาซื้อมาชมกันได้